สวัสดีครับวันนี้เอาใจคอ Lenovo นะครับใครที่เป็นสาวกแบรนด์ Lenovo นะครับมีโน้ตบุ๊กมาแนะนำ3รุ่น 3 สไตล์นะครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านธนาคอมพิวเตอร์สาขาศรีราชานะครับ วันนี้จะมาแนะนำโน้ตบุ๊กไว้ใช้งานทั่วไปนะครับงานเอกสารงานออนไลน์สำนักงาน เรียน ได้ทั้งเด็กโตเด็กเล็กนะครับการทำงานเอกสารได้หมดต่อเครื่องปริ้นโซเชียลขายของแอดมินทำได้หมดนะครับ3รุ่นเริ่มต้นที่ตัว 6,900 บาทนะครับตัวนี้จะเป็น Core i5 นะครับตอนนี้เรามีรุ่นที่เป็นรหัส T แล้วก็รหัส L นะครับสเปคโดยรวมจะเป็น Core i5 นะครับ Gen 6 Gen 7 แล้วก็ได้ RAM 8 GB นะครับเป็น SSD 256 แล้วนะครับ Wi-Fi กล้องเว็บแคมมีนะครับแบตเตอรี่เก็บไฟได้ดีโปรแกรมขาดเหลือลงให้พร้อมใช้งาน ความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อด้านข้างนะครับตัว T เนี่ยตัว Lenovo T ThinkPad นะครับ T460 เนี่ยตัวนี้จะมาพร้อมพอร์ต HDMI นะครับสำหรับใครที่ต้องการต่อออกจอด้านนอกนะครับสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็มี Display Port เป็น Mini Display Port นะครับก็ต่อออกจอด้านออกได้เช่นเดียวกัน USB ซ้าย 2 ช่องครับ ด้านขวา 1 ช่องนะครับ แจ็คหูฟัง ThinkPad เนี่ยจะเหมาะกับลูกค้ากลุ่มที่ชอบเน้นใช้งานแบบ ถึกถึกถึกทนทนลุยลุยหน่อยนะครับตัวนี้เราติดสติกเกอร์ Kevlar ด้านหลังให้ไม่ชอบก็ไปแกะออกได้นะครับ โปรแกรมใช้งานทั่วไปมีให้ครบ ต่อมาเป็นตัว L ตัวรหัส L นะครับ ตัว L เนี่ย อาจจะได้เปรียบในเรื่องของหน้าจอครับตัวนี้ได้หน้าจอความละเอียดแบบ Full HD นะครับพื้นที่ก็อาจจะด้านข้างก็อาจจะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านข้างครับของตัวรหัส L รุ่นนี้ก็จะมีเป็น USB ด้านขวา 2 ช่องครับแล้วก็ Display Port Mini Display Port นะครับสามารถใส่แล้วแปลงออกเป็นช่องอะไรก็ได้มีพอร์ต VGA นะครับจอรุ่นมาตรฐานหัวสีฟ้าต่อได้เลย ด้านซ้ายมือเป็น USB 1 ช่องสายชาร์จเป็น Type C ทั้งคู่ ครับผมสเปคก็ ตัว L จะได้เป็น i5 Gen 7 ครับ RAM 8 SSD 256 รุ่นนี้ถ้าใครต้องการที่จะเพิ่ม RAM เป็น 16 GB ก็สามารถแจ้งทางร้านได้นะครับตัวนี้ 2 รุ่นนี้เริ่มต้นที่ 6,900 บาทนะครับราคาไม่สูงมากเหมาะกับการใช้งานทั่วไปทุกประเภทนะครับ ต่อมาเป็นตัว Lenovo V310 V310 เนี่ยจะเป็นโฉมคนละโฉมกับ ThinkPad นะครับสาวก Lenovo จะพูดกันรู้เลยว่า ThinkPad หน้าตาเป็นยังไงนะครับถ้าไม่ใช่ ThinkPad ก็จะเป็นโฉมที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปก็อาจจะดูทันสมัยหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นรหัส V310 นะครับมาพร้อม CPU Core i7 เลยทีเดียวนะครับ Core i7 RAM 8 GB SSD 500 GB นะครับ หน้าจอ 14 นิ้ว ใช้งานทั่วไปได้ครบ เปิดปิดเครื่องไว แบตเตอรี่เก็บไฟได้นะครับ ตัวนี้จะน้ำหนักเบานิดนึง ด้านขวายังมีช่องใส่ DVD อยู่นะครับ แล้วก็เป็น USB ด้านซ้ายจะเป็น มีทั้ง D-Sub หัวสีฟ้า HDMI USB 3.0 นะครับ พอร์ต LAN นะครับ ตัวนี้ก็จะน้ำหนักเบาบาง ดีไซน์ก็ค่อนข้างสวย นะครับ ถือเก๋ๆได้ มาพร้อม CPU Core i7 นะครับ ลง Windows 10 ได้ 11 ได้ แจ้งทางร้านได้เลยนะครับ ราคาก็จะต่างกันแค่ 1,000 บาทเท่านั้น นะครับ วันนี้มีให้ครบ เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจใครสาวก Lenovo ใครที่ชอบแบรนด์นี้นะครับ ก็ลองมาเลือกชมสินค้าที่ร้านได้ มีทั้งโฉม ThinkPad แล้วก็โฉม ทั่วไปก็คือรหัสตัว V อะไรพวกนี้นะครับ บางครั้งก็จะมีรุ่นพวก IdeaPad มาลงให้เห็นเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่มองหา คอมพิวเตอร์ไว้ใช้งานนะครับโน้ตบุ๊กไว้ใช้งานนะครับ ว่างๆลองเดินขึ้นมาชมที่ร้านธนาคอมพิวเตอร์สาขาศรีราชานะครับ ก็จะมีสินค้าให้เลือกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ หลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่นหลากหลายราคานะครับ ตั้งแต่ ถูกเริ่มต้นทั้งชุด 5,900 4,900 ก็มียันหลักหมื่นก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะทยอย รีวิว present สินค้าให้ลูกค้าได้ชม กันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ